สบายดีพี่น้องมัดสุขุสุคนนะจ้ามื้อนี้อ้นก็จัดปลาเผาสุพอ แอกินพี่น้องนี่ข้าวปุ้นพี่น้องอันนี้แจ่วหวาน อันนี้ผักกับเฮาพี่น้องนี่ พอแอเพิ่นก็น่าจะพันแผ่นเมี่ยงน้ำแน่ผักน้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะ มา สามคนพี่น้องบอเต้พอแออ้นพี่น้องสี่ทั้งลูกในท้องเนาะ สบายด
สบายีดีพี่น้อง
พี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
มื้อนี้ก็มากินพันกระปุ้นน้ำอ้นน้อยพี่น้อง
เอาบ่วงบ่
เออเอาบ่วงตักแก้วแล้วขอไปเอาดอก
บ่วง บ่วงก็ได้
เอาบ่วงก็ได้บ่เอาก็ได้มือเลยก็ได้นะ
บ่บ่วงตักไว้นะ
เออถ้าคนที่บ่อยากได้ก็เอาไปเอาแผ่นเมี่ยง แผ่นเมี่ยงพี่น้อง
ใช้มักอันเดอร์ก็เอาอันนั้น
มาแล้วตัวกวน
ส่วนหลายพ่อแอมันจะกินปลาพี่น้อง ตรงนี้ จ้าบ่ตั้งทรงกับขึ้น เอาปิ้งวัน
อืมปิ้ง มันมีแจ่วแจ่วเฮ็ดเอา
เอามาใส่นี่เลย ปุ้นใส่
มามาพี่น้องกินพันกับปุ้น
สบายดีพี่น้อง
พันกับปุ้น
กินมันก็บ่อยู่ท้องดอกพี่น้องไอ้พันปลานี่ก็คิดอยากเนาะ กินมื้อนี้เต็มที่ก็มื้ออื่นพี่น้องอ้นนะ มื้ออื่นเนี่ยมื้อฮื้อบ่ งดนะมื้ออื่น กินหยังก็บ่ได้แล้วบัดนี้ ทำผักนะ ได้แผ่นเมี่ยงนี่เลยเจ้ากับพัน
เนาะเอาบ่มักเอา
หนูหมักเนาะ
ผักก็ใส่คือกัน
อ๋อคิดว่าผักเสริมนี่เขาก็เลยบ่ซื้อเออ มาเถอะมีแต่อันนี้แหละหอมหอมเปรย์ใส่กับหอมป้อมใส่ก็ได้
โอ้
พักก็ว่าสิซื้อว่า เอาสองมัดโอ้เอามัดเดียวว่ะ
บ่ได้เหี้ยติ
บ่บ่ได้เหีย สลัด
ว่าสวดกระตามันก็เหี้ยแล้วแต่ตอนนั้น ไปเฮารถ
ไปหนทางเขาเฮ็ดใหม่เนาะบ่อนทางแยกคิวรถ อยากลง
นั่นเลย
เอาทางเนี่ยก็วงเวียนทางอันนั้นเด้
บ่อนวงเวียนบ่อนทางแยก
ไปไปดำดำไปไปเบิ่ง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  ตำรวจกักกัก
โรงเรียนเนี้ย
พูน ทางเมืองสวรรค์ บ่อนคิวรถ
อืม แล้วเขาถามว่า โรงเรียนเจโน่นี่บ่วะ
อืม โรงเรียนไดโนเสาร์เขาให้ครัวแล้ว สะพานลอยว่ะ
รถไฟ รถไฟนั่นตัวเป็น ตอหม้อตอหม้อครับ ตัวทางด่วนบ่ บ่แม่นดอกทางด่วนกับรถบ่หลายบ้านเฮา
เมื่อเขาเสร็จแล้วรถไฟตีรางรถไฟเสารถไฟตี
ยันเป็นรถ ยันรถไฟรถไฟ ทางแถวบ้านนาแกไหลมา บ่อนเฮาหลัดเด้
อืม
มา
เห็นเขาลงเฟซเหรอ
ตอนนั้นน้องว่าอันยัง อันแต่เวียงจันทน์ไปฮอดอัน ฮอดอันวังเวียงเจ็ดสิบพัน ค่ารถไฟค่ารถไฟ
หืม รู้สึกอะ
ซื้อบ่ หรือว่าขั้นต้นเริ่มต้นบอกเขากำลังอันแบบโปรโมทว่าซะ แต่รถไปบ่ได้ดอกเดี๋ยวก่อนประมาณ
เออแต่ พ่อไปริมวังเวียงขาด ทางด่วนก็ยังแสนปลายไปกลับสามแสนปลาย
เอฟ ซี พาไปเที่ยวเขาก็เลยบอกเออไปใน เอฟ ซี
ต่างประเทศหลายอยู่วังเวียง
อืม
เราจะอิ่มแล้วก็กินขนม มีคนถาม อยู่ดูพี่
อ่ะ
น้องน้องนัด
อืม
มามาพี่พันกับปุ้นน้องนัด
ยังว่าเบิดบ่
อืม
เอาหัวอาหารนั่น
อ๋อ
ได้กินอยู่บ่
สบายดี
เอาหัวอาหารแมวมาให้
ไปดี
เอฟซี
ไปดี
ฝากเงินมาให้ซื้อ
เออขอบใจหลายๆเด้อขอบมกขอบใจ
โดย
ซื้ออาหารแมวเขามาให้แมวบ่
เออโดยเพิ่นว่าเห็นแมวห้องเมียวเมียวหลายคนหั่นนะ
เออ
ซื้อมาให้
เอาใครมา
อยู่บ้านเฮาเนี่ยบ่
กินข้าวบ่
น้องนัดเพิ่นเอาอันนี้มาให้พี่น้องเลย
อืมอาหาร
สบายดีเด้อจ้
กินข้าว
แมว
า
ได้ขอบใจ
มาละมากินน้ำกันสิไป
โดยเอาเลย
มาแม่
จะเห็ดงามเนี่ย
สิไปหลินบุญ
ไปกับแม่บ่
โดยไปกับอีพ่อ
พ่อพาไปโอ้
โดย
เอาไปฝากพ่อเลยขอบมกขอบใจหลายๆเด้อขอบมกขอบใจ
โอ้ย
โดย
หลายๆ เอฟ ซี ก็ได้
อันนี้มัน
แมวมันมันมาประมาณสามหลังคาเฮือนนี่แหละสี่ห้าหลังคาเฮือนนี่แหละแมวพี่น้องมันอยู่ในนี้
แม่นมันไปมันมาเลย
คือท้องนะ
แม่น
ท้อง
ท้องเห็นท้องน้ำแน่
ท้องใหญ่
ห้องบ่
อืม แมวตัวมินิ
แมวสีดำเหรอมี
บ่อัน
สามสี สีน้ำตาลเออสีเหลือง
สีเหลืองสีเหลือง กับคนขาว
อ๋อ
แมวตัวก็ขึ้นยม
มีแมวตัวสีดำอีกนะเอาเห็นนะแมวน้องลูกแมวสีดำ
ๆแม่น สีขาวก็มี
ลายเตอะเนาะ
ฮะกินน้ำเบื่อยนี่
เอาเลยเอาเลย เออเพิ่นก็กินข้าวอยู่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เราก็สิเมียก่อนเลย อะไรคือ
ขอบใจหลายๆมาท้องกินพันปลาน้ำเบื่อยมา
โดยโดย
เป็นบุญแล้วมึงวะ
โอ้ดีใจยิ้มเปิ่นๆเนาะจะได้ไปบุญเนาะ นางทอง
มือแล้วเริ่มแข็งแล้วมือแข็งเรือ
พอเอาเห็นบุญเนาะพอเจ้า
อืม
ที่จะไปอยู่บ่ ที่จะไปกับยากเนาะเขาไปหาเขาไอ้รุ่นไอ้รุ่นพาไป
อืม
พออยากไปอยู่นะ ไปบุญนะนะฝั่งไทย อยากไปอยู่ดอกฝั่งไทย เจ็ดแปดปีแล้วบ่ได้ไป
ไปแต่เรื่องอะไรมันหนึ่งมาเงินคำตัวกับสุขภาพ เปิดกระปะ
จะบอกว่าพอแล้ว
อืมคนหลายในห้องเพื่อเป็นวินเป็นอย่างนี้
บ่เจอ อยู่เดินบ้านเก่า จะไปหอของหมอ
คนนะ
ห้างขายเครื่อง บ่เคยเบิ้ง
สิว่าไปทางปีกายนี่ปีกายไปซื้อบ่ รถติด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 มันบ่มีทางย่าง บ่ต่ำแล้วเป็นแสนกว่าคน
หลายคนน่ะมาแต่นอกแต่นาก็มีพอมาแต่ปูน
อืม
มาแต่นอกพวก
แล้วก็ขึ้นเบิ่งคือท่าแขกได้ตอนช่วงนั้นเลยมันหลายแขง
หลายเมืองเพิ่นมันหลายแขวง
หลายเมืองหลายเมืองหลายแขง
กินไม่เคยจะเป็นอะไร
เขากินกับอันนั้นเด้เขาเหมาเด้
พอก็กิน
เขาเหมา
พอก็กินข้าวเหมาเขาซื้อข้าวเหมามาสองถุง
วิทย์อยากเข้าอยู่
ให้พอถุงหนึ่งพี่น้องซื้อข้าวเหมาให้เรากิน
กินกับกิน แน่นอนนี่ หมดแล้วมันท้องลงหมดแล้ว เขากินขนมเจ้าซื้อ
ไก่ก็เป็นไก่เก่า
เออแบบ
จะเขียวแล้ว
เบิ่งก้นโอ้มันเหลืองๆเลยมัน
เลยอยากเอาไป
เขียวๆเลยแมน
แล้วสองมาเขาเฮ็ดมันเบ่งเขาสูบบ่เฮ็ดบ่เฮาเบิ่งในเฟซ สูบสูบมันเบ่ง
มื้อหนึ่งแกงโอ้ใส่หยังลงไปกับข้าวเนาะ
อืม
ข้าว
มีกลิ่นใช่ไหม
ไก่ตุ้ยก็เป็นจ้อยไก่จ้อยก็เป็นตุ้ย
เขามีสูตรเขานะมันค่า
มันเหลืองหันสีเขาทา
มีเพียง
<laughs> สำมันสีเหลือง
อืม
มีสูตรของเขา อันใดตัวเป็นๆมากเลยคั่วซะ
ถ้าคือหมอแต่ตัวสิออกมาลิ้นเออออกมาว่ะ เขาจะโตไป บ่ด่างแน่บ่
เอาลูกมันฮะ
อืม ลงมาอีกตัวมัน
เอาค่ะ
มีอยู่ตัวตัวซื้อ
เอาเอา
ตัวซื้อมา
อืมเอาตัวซื้อมาหันพอเป็ดผู้นะเขาก็ซื้อมาไว้เอามาไว้ซ้ำ
เอาตัวน้อย ตัวน้อยกินกินกับบ น้อยแฮะ
จากเขามาบ่มาของเขาข้าวเรียกบ่ได้มาเขา ว่าเป็นสองอย่าง รุ่นกับงานแล้วนะ เกี่ยวเข้าช่วงนี้
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พอกันคลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี